สิ้นสุดการรอคอยจ้า วันนี้หม้อหุงข้าวใบใหม่ของพี่เมย์ก็มาถึงแล้วนะคะ มาพร้อมกับมะขามหวานค่ะยี่ห้อพอดีนะจ๊ะ พอดีว่าเขาส่งมาให้รีวิวนะคะมะขามหวานอร่อยมากจากสวนเขาเลย แต่อันดับแรกพี่เมย์คงต้องขอแกะหม้อหุงข้าวก่อนเลยนะคะ เย็นนี้ก็คงได้หุงข้าวเลยค่ะ ไม่คิดว่าหม้อจะใหญ่จุใจขนาดนี้เลยนะคะ ข้างในเปิดออกมาเขาจะมีที่ตวงข้าวนะคะ มีสายไฟแล้วก็มีทัพพีให้แบบนี้เลยค่ะ ขนาดหม้อห้าลิตร ขออภัยในเสียงพากย์นะคะ ที่เอื่อยเฉอยนิดนึงนะ เพราะว่าพี่เมย์ป่วยอยู่นะจ๊ะ หม้อตั้งเวลาได้นะคะ ล่วงหน้าได้นะ สามารถหุงได้แปดถึงสิบคนเลยค่ะว่าอย่างนั้นนะคะ แต่พี่เมย์อยู่กันแค่สองคนกับพี่ล๊อตนะ แล้วก็เผื่อหุงเผื่อน้องๆ น้องหมาของพี่เมย์พี่ล๊อตด้วยนะคะ พี่เมย์ก็จะหุงสามแก้วเหมือนเดิมเลยจ้า นี่เลยค่ะ หน้าจอเขาก็ตั้งมาให้แล้วนะคะ แค่เสียบปลั๊กกดสตาร์ทก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ข้าวเสร็จแล้ว วันนี้มีข้าวสวยร้อนๆทานแล้วนะคะ เผื่อใครถามสนใจพิกัดหม้ออยากได้หม้อแบบนี้นะคะ ก็ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์ของพี่เมย์เลย เขามีให้เลือกสองสีค่ะ สีนี้นะคะ แล้วก็สีดำจ้า หม้อหุงข้าวอัจฉริยะ